สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วเพื่อไทยอัดรัฐบาลไม่จริงใจแก้ปัญหาค้ามนุษย์ ต้องทำงานเชิงรุก อย่านั่งรอแต่รายงาน อนุรักษ์ติงพลเอกประยุทธ์ไม่จริงใจแก้ปัญหาค้ามนุษย์ แนะรัฐบาลทำงานเชิงรุกแก้โควิด สิบเก้า แนะอย่านั่งรอแต่รายงาน นางอนุรักษ์ บุญศล สสสกลนครพรรคเพื่อไทย ในฐานะคณะกรรมาธิการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าที่ผ่านมาทางคณะกรรมาธิการมีการหารือเรื่องเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวมาตลอด เพราะเป็นห่วงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดในประเทศเพื่อนบ้าน และอาจมีการแพร่เชื้อในประเทศไทย ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากขบวนการค้ามนุษย์ทั้งนี้ทางคณะกรรมาธิการได้มีการส่งสัญญาณเตือนไปยังรัฐบาลตลอด แต่รัฐบาลไม่ให้ความสำคัญและไม่สนใจในการดำเนินการป้องกัน นางอนุรักษ์กล่าวว่าปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ มีการติดเชื้อแล้วรวม สามสิบห้า จังหวัด และมีท่าทีจะติดเชื้อกระจายมากขึ้นดังนั้นรัฐต้องปูพรมตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงทั่วประเทศ รวมทั้งต้องเร่งดำเนินการ อย่ารอแต่รายงาน รัฐบาลต้องทำงานเชิงรุกในการตรวจหาผู้ติดเชื้อ ไม่ใช่รอจนคนติดเชื้อแล้วจึงไปตรวจ อย่างที่ดำเนินการอยู่ เพราะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ นางอนุรักษ์กล่าวด้วยว่า รัฐบาลต้องดำเนินการขึ้นทะเบียนแรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะได้ทราบว่ามาจากประเทศใด ทำงานที่ไหน เพื่อสะดวกในการป้องกันดูแล ต้องกำหนดมาตรการที่เป็นมาตรฐาน อย่าทำงานแบบสุกเอาเผากิน หรือทำแค่ให้ผ่านไป ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อระงับและป้องกันการติดเชื้อในประชาชน ไม่ให้ขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ รัฐบาลต้องจริงจังและจริงใจในการแก้ปัญหา เพราะแรงงานต่างชาติยังมีความสำคัญในการพัฒนาประเทศ ปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า เกิดจากรัฐบาลปล่อยปละละเลยในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ ส่งผลกระทบทั้งเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ประชาชนต้องรับกรรมจากรัฐบาล ทั้งนี้รัฐบาลไม่ควรโยนความผิดให้แรงงานต่างด้าว ควรยอมรับความผิดที่เกิดขึ้น เกิดมาจากรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพและไม่รับผิดชอบในการบริหารประเทศ นางอนุรักษ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ